มาจ้าสาวๆวัยรุ่นพูลวิลล่า วันหยุดที่ผ่านมาเราไปเที่ยวพูลวิลล่าแถวพัทยามานะคะ ไปกับเพื่อนสาว เป็นบ้านพักพูลวิลล่าพัทยาฟังก์ชันครบ รหัส DV2215 นะคะ ที่พักจะอยู่ตรงข้ามหาดนาจอมเทียนนะคะ ห่างจากทะเลประมาณ 8.4 กิโลเมตร มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ราคา 11,900 บาทได้ 8 คนนะคะ ถ้าคนเกินเสริมคนละ 500 บาทต่อคืน สามารถเสริมได้สูงสุด 11 คน เช็คอินได้บ่าย 2 เช็คเอาท์ก่อน 11 โมงนะคะ มีที่จอดรถในบ้านได้ 2 คัน นอกบ้านได้อีก 2 คัน โดยที่พักจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือ คาราโอเกะ โต๊ะพูล ห่วงยางแฟนซี เตาปิ้งย่าง แล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วย อุปกรณ์ครัวที่มีให้นะคะ มีหม้อกระทะ จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำ เขียง มีด หม้อหุงข้าว ครก เครื่องปั่น ไมโครเวฟ ถังน้ำแข็ง และก็ยังมีเตาย่างด้วยนะคะ ที่นอนเตียงห้องน้ำก็คือดูใหม่และไฮโซมาก ได้อารมณ์ luxu สุดๆ ส่วนสระว่ายน้ำนะคะ ก็คือไม่ได้เล็กเลย สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ในส่วนห้องนอนนั้นมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่ห้องน้ำมีอ่างจากุชี่ด้วยนะคะ ก็คือหรูหราหมาเห่า เหมาะแก่การไปพักผ่อนอย่างยิ่ง ที่พักมีกระจกให้ถ่ายรูปเก๋ๆ ห้องน้ำสะอาด เลิศมากแม่ และยังมีห้องเก็บของด้วยนะคะ ห้องเก็บของก็คือปังไม่ไหว ก็คือดีดีมากนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พาทัวร์ห้องนอนและบริเวณห้องพักเลยจ้า และส่วนเตียงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเตียง 6 ฟุต เตียงนุ่มมากนอนสบายเวอร์ เต้นโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม เนี่ยทุกคนดูบรรยากาศสิ มันดีมากอ่ะ มันแบบใหม่มาก คือใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ นอกจากจะสวยแล้วยังสะอาด สะอาดแล้วยังไง ยังมีอุปกรณ์ครบเวอร์ คือทุกอย่างในบ้านสามารถใช้ได้ แต่ว่าต้องล้างให้สะอาดด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านนั้น ยังมีโต๊ะพงโต๊ะพูลนะคะ กิจกรรมยามว่างกับเพื่อนฝูง และก็เครื่องดื่มในตู้เย็นสามารถดื่มได้นะคะ พวกดื่มนี่คือน้ำนะ ไม่รวมแอลเดอร์ ก็ไปเมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนที่กำลังทำอาหารอยู่ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นทำแหละให้เพื่อนทำ เก๋เวอร์ ควรคบไว้นะเพื่อนแบบนี้อะ เตาปิ้งย่างเขาก็มีให้นะดูมันเลิศมาก ไปพูลวิลล่าก็ต้องมีอาหารทะเลแหละ และก็ต้องเล่นน้ำ ตรงที่เล่นน้ำมีที่ให้นอนด้วยนะคะ คือเลิศอะ ดี ปัง อยู่กับเพื่อนก็ <laughs> เต้น TikTok อะไรหน่อย สภาพหญิงสาววัย 30 บวก และกลางค่ำกลางคืนก็มาดื่มมา drink อะนะคะ แล้วยังไง สภาพ มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งอะเนาะ ที่ชนแล้วก็วาง แต่อยู่จบงานนะ แล้วก็ไปดูสภาพต่อ <laughs> คนเก่งๆ ก็คือม่วนจอยไม่อ่อมสุดอะไรสุด ภาพตัดตอนไหนไม่รู้เลย แล้วก็ Good Morning ตื่นมาเช้านี้บรรยากาศของสภาพคนแต่ละคนนะคะ ก็คือ Enjoy ใครกำลังหาบ้านพักพูลวิลล่านะคะ เราแนะนำเลย ที่นี่ดีไฮโซหรูหราหมาเห่า ที่พักชื่อแพรวพูนะคะ